ตอนนี้มีเรื่องดราม่าอย่างที่บอกนั่นเองนะคะถ้าเกิดหลายๆ
เฮ้ยคุณ
คนติดตามในโซเชียลมีเดียจะรู้เลยว่าดราม่าเกี่ยวกับแก๊งฮอร์โมน
คืออย่างนี้ฮะน้องปันปันเองเนี่ยเขาได้โพสต์คลิปนะฮะเหล่าบรรดานักแสดงของแก๊งฮอร์โมนเนี่ยลงในอินสตาแกรมนะฮะมันเป็นเรื่องราวของการเปิดเพลงเสียงดังอยู่บนรถไฟฟ้าที่ประเทศญี่ปุ่น
จ้ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเหตุนี้นะฮะมันก็เลยเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมามากมายเพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ถือว่าให้ความสำคัญกับการอยู่ในที่ส่วนรวมค่อนข้างสูงอย่างเช่นบนรถไฟฟ้าโทรศัพท์เขายังไม่คุยกันเลยนะครับนอกจากการแชทกันแชทได้แต่ดูนะฮะดูภาพบรรยากาศนี้เกิดขึ้นนะฮะพอโพสต์ปุ๊บเนี่ยดูหน้าคนญี่ปุ่นดูแววตา
อืม ค่ะ แววตา มีแววตาด้วยเองนะคะแล้วก็
โอ้ยตายตาย
คือหลายๆคนค่ะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นเองแล้วก็ยังมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเหมือนได้มีการโพสต์นะคะจากน้องปันปันเป็นการโพสต์ตอบกลับประมาณว่าใช่เรื่องที่จะมาจริงจังป้าช่วยดึงสติกันหน่อยกลายเป็นแฮชแท็กดังเลย
ช่วยดึงสติกันหน่อย โอ้โห แฮชแท็กช่วยดึงสติกันหน่อยนะฮะ
นี่นอกจากนี้นะคะพี่บอยยังมีนอกจากคนไทยที่วิจารณ์แล้วนะคะยังมีคุณอากิฮิโร่โทมิคาวะค่ะนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาโพสต์ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ
เรื่องแท็กซี่
ใช่แล้วเขาก็ออกมาโพสต์ว่าขอร้องนะครับอย่าทำแบบนี้เลยเพราะคนญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องมารยาทและสามัญสำนึกมากกว่าที่คนไทยคิดผมเกรงว่าคนญี่ปุ่นจะดูถูกคนไทยในฐานะคนญี่ปุ่นที่รักคนไทยผมเสียใจนะครับ
จากกระแสที่รุนแรงอย่างนี้นะฮะก็ทำให้ต้นสังกัดอย่าง
ค่ะ
GTH นะครับอย่างพี่ยงเองเนี่ยก็ต้องออกมาโพสต์ขอโทษแทนน้องๆในสังกัดนะฮะพร้อมกับบอกว่าได้ทำเรื่องขอโทษไปยังสถานทูตไทยในญี่ปุ่นแล้วแล้วก็จะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางน้องปันปันเองเนี่ยทางนักข่าวได้ติดต่อไปนะฮะรู้สึกว่าไม่ได้คุยกับน้องเองนะจะเป็นผู้จัดการรับนะฮะก็ฝากบอกมาด้วยว่าน้องปันปันเนี่ยขอโทษ
ใช่
คนไทยและคนญี่ปุ่นทุกคนนะฮะน้องรู้สึกเสียใจด้วยนะครับแต่บอกเลยฮะว่าดราม่ายังไม่จบนะฮะเพราะนอกจากแก๊งฮอร์โมนยังไปเจออีกคือชาวเน็ตเนี่ยก็ไปขุดรูปเก่าๆคุณซึ่งก็ดันไปเจอรูปที่นักแสดงบางคนเนี่ยถ่ายรูปกับต้นซากุระเพราะว่าจริงๆการไปเทศกาลซากุระของเขาเนี่ยมันมีเรื่องของมารยาทในการไปเที่ยวนั่นก็คือห้ามโน้มกิ่งซากุระห้ามไปจับห้ามเข้าใกล้ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
คือเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนคนไทยที่ไปเที่ยวแล้วนะคะว่า ห้ามจับหรือห้ามเข้าใกล้ต้นซากุระคืออย่างที่พี่บอยบอกแหละเพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่
แน่นอน มันเหมือน1 ปีใช่ถูกต้องมันนี้1ปีมันมีครั้งเดียวเผลอๆมันจะมีแค่7วัน
มันต้องรักษาใช่ไหมพี่ ค่ะ โอ
ถ้าฝนต้กปุ๊บซากุระหายหมดเลยนะ
อืม
มันก็เหมือนการอนุรักษ์รักษาไว้ให้คนที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูเนี่ยได้ดูแล้วก็เขาก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเทศกาลดูซากุระเวลาเขาไปอยู่ใต้ต้นซากุระนะเขาก็ต้องห่างออกมาจากตัวต้น
คือแค่ถ่ายภาพให้เห็นวิวเท่านั้น
ไม่ให้เข้า ให้ถ่ายภาพแน่นอน
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะน้องปันปันเขาก็ได้ออกมาโพสต์ IG ขอโทษกับเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็น้อมรับความผิดทั้งหมดซึ่งก็ เขาบอกว่าเหมือนจะมีการเข้าใจผิดด้วยนั่นเองนะคะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นคนโพสต์หรือเม้นข้อความอะไรเลย และไอ้ที่ข้อความที่บอกว่าใช่เรื่องที่มาจริงจังปะช่วยดึงสติกันหน่อยเนี่ย เธอบอกว่าเธอไม่ได้เขียนเองแน่ๆ แต่มีคนใช้ไอจีชื่อเหมือนปันปันเป็นคนเขียน เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะจ๊ะ
ยังไม่จบสิครับ เพราะว่าเหล่าบรรดาเรื่องประเด็นซากุระโน้มกิ่งหรือไปจับเนี่ยก็หรือว่าบนรถไฟฟ้าเนี่ยก็ไปถูกขุดรูปมาท่านผู้ชม
ใช่ ยังมี
อย่างน้องยาย่าเองก็ติดโผไปด้วย เพราะว่ามันเคยมีรูปเหมือนแบบกระโดดกระโดดอะไรบน
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าแล้วก็น้องมินพิชยานะเหมือนไปจับกิ่งซากุระอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถูกพอประเด็นน้องปันปันโผล่
ค่ะ
หลังๆที่แบบเคยมีรูปที่ไม่เคยเป็นประเด็นเอามาเชื่อมโยงกันหมด
ดึงมาหมด